สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Super Mario Land 2 นะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะด่าน Space Zone นะก็เป็นด่านเกี่ยวกับอวกาศนะก็คือเราขึ้นฟองสบู่ของจมูกฮิปโปนะขึ้นไปถึงอวกาศเลยแล้วก็นะได้ไปทั้งThe Moon แล้วก็ The Star นะทั้ง <laughs> ก็คือทั้งดวงจันทร์แล้วก็ อะไรนะทั้งดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวเลยนะแล้วก็อันนี้ผม จะถ้า ทุกคนจำได้นะที่ EP ที่แล้วผมมาสุ่มไอ้เนี่ยมาเล่นพูดง่ายๆเหมือนสุ่มกาชาแหละนะก็ นะ EP นี้เรามาลุยกันต่อเลยฮะกับโซนที่3นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะเรียงจากซ้ายไปขวาเพราะฉะนั้นโซนโอ้ผมตัวแรกๆน่าจะเป็นโซนนี้แหละที่เราจะเล่นกันนะ Macro Zone นะ Macro หรือ Macro ไม่รู้ และบอกก่อนนะทุกคนถ้าหากมันอ่าน Macro มันไม่ได้หมายถึงห้างนะทุกคน <laughs> โอเคมา แต่ภาพคือตัวผมเล็กมากเลยแล้วดูบ้านโคตรใหญ่เลยอ่ะงั้นก็ลุยเลยแล้วกันนะไปเลย ไหนดิโอ้ตัวผมเล็กมากโอ้โหดูรู้เลยว่า เราตัวเล็กมากเพราะดูมดดิตัวใหญ่ขนาดนั้นโอ้ดู นี่อย่าขุดหินใส่ฉันดิอ่ะลงมา ไหนดูสิโว้ว เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะทำไมมีไฟด้วยอ่ะใต้ดินมีไฟเหรออันนี้ใช่ไฟหรือเปล่าอู้เห็ด เอ้ยเอ้ย เอ้า อ๋อ ไอ้นี่ไอ้มดมันมีหนาม <laughs> ตก เวรกรรม อยู่ดีๆหนามมันก็งอกขึ้นมาโอ้ เดี๋ยวดิอย่างอกหนามออกมา ปิดไปนั่นแหละ อู้กล่องนี้มีอะไรเอ่ยบูมแครอท น้องเอาแครอทมาฝากฉันกลายเป็นกระต่ายเลย มาฟึบก้ม โดด แถวนี้มีอะไรอีก เฮ้ย มันถืออะไรเฮ้ยมดถือปืนทุกคนมีมดถือปืนด้วยอ่ะ โอ้แถวนี้มีมดหลายอย่างเลยอันนี้มดหนามงอกขึ้นมาก่อนแล้วก็นั่นแหละ Macro Zone อันนี้คืออะไรโซนมดเหรอมันไม่ใช่ micro zone อ่ะมันหมายถึง แต่มันเป็น macro zone อ่ะ อันนี้มีมดงานนะขุดหินใส่เราแต่เราก็หลบได้ไม่มีปัญหาอ่ะกดกระดิ่งปิ้ง กระดิ่ง checkpoint ไม่ใช่กระดิ่ง YouTube นะ กดแล้วคลิปผมอัปโหลดแล้วมันไม่เด้งนะเอาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้ว3 EP ติดกันแล้วนะเนี่ยที่เล่นมุกเนี่ย เดี๋ยว เอาแครอทมาอีก อันนี้มีแต่แครอทอ่ะเอ้ยนี่ค่อยๆค่อยๆลงมา ช้าๆใจเย็นๆเก็บเหรียญให้ครบโอเคไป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 ฟึบ นี่มดธรรมดาไม่มีปัญหา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกลับเฮ้ย ไอ้มดปืน นั่นแหละ เนี่ยมันมีบล็อกลับ แล้วผมทำลายยังไงอ่ะจำได้ไอ้บล็อกเนี่ย ใน EP แรกสุดเลยผมใช้อะไรนะดอกไม้ไฟอ่ะพ่นใส่ แล้วดอกไม้ไฟเอาจากไหนอ่ะผมมีแต่หูกระต่ายตอนเนี้ย อ่ะก้ม ปึ๊บ อันนี้มดทำอู้ นึกว่ามดธรรมดาผมเพิ่งสังเกตหัว มีดอกไม้ไฟไหมไม่มีด้วยโอ้โห อ่ะก้ม ปึ๊บ เอ้ยระวังมดปืน นี่ไงดอก มันมีบล็อกลับตรงนี้ เฮ้ยมันมีบล็อกลับตรงเนี้ยโอ้โหผมอดไปเลยเวรกรรมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรช่างมันผมขึ้นลองขึ้นข้างบนดูก็ได้ เดี๋ยวมาฟึบลง ขึ้น ฟึบขึ้นมา พ่นฟึบ พ่นปึ๊บขึ้นมาปึ๊บผมอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยมีมดเยอะโอ้ดูมดตัวใหญ่กว่ามาริโออีกนะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ดาวทำไมมันมีรูปดาว โอ้โหเดี๋ยวผม skip ไปด่านบอสได้เลยเหรอถ้าผมเล่นด่านเนี้ย ไหนผมลองดูก่อนนะ เฮ้ย ทำไมมันแดงๆทำไม background มันสีแดงๆเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเอาดอกไม้ไฟเอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยระวัง ถ้าหากเป็นด่านแบบว่า scrolling scrolling screen อย่างเงี้ยมันจะน่ากลัว ก็คือเป็นแบบว่ายังไงหน้าจอมันจะค่อยๆเลื่อนอะฉากมันจะเลื่อนตามเรา เฮ้ยผมพังเข้าไปได้ไหมเฮ้ยได้เฮ้ยลงลงลง โอ้ my god ผมลงมาข้างล่างได้ไหม ผมลองเล่นใหม่อีกทีแล้วกันนะ เอ้ยปึ๊บเห็ดได้ละ โอเคฟึบโดดขึ้นมา ฟึบโดดโดดโอเค เราต้องรีบลงอ่ะ ไปเลยเร็วเร็วเร็วรีบลง เร็ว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 ลงมานั่นแหละโอเค โอ้มีเหรียญเต็มไปหมดเลยเยี่ยม ไอ้นี่ต่อไปอะไรอีก มีอะไรอีก ดอกไม้ไฟเยี่ยม มีอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันให้ผมทำลายได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยเร็ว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 โอ้ยโอ้ยผม panic อยู่ระวังนะปึ๊บโดดเข้าไป นั่นแหละ ปิ้ง โอ้โหผมมาด่านบอสแล้วอ่ะเนี่ยทุกคนผมสังเกตได้ด่านบอสมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบสี่เหลี่ยมไม่สี่เหลี่ยมเหลี่ยม โอ้โหมัน ไปผมจะเล่นด่านนี้ใหม่นะ เพราะว่า อย่างน้อยผมรู้แล้วว่ามันมีทางที่เราสามารถ skip ด่านอื่นๆได้โดยแบบไม่ต้องไปเล่นด่านอื่นเลย แต่ผมก็อยากเล่นแบบเต็มๆอ่ะนะ เนี่ยไอ้มดหนามเนี่ยน่ากลัวอยู่ เพราะเราไม่รู้ด้วยไงว่าหนามมันจะโผล่มาตอนไหนผมว่ามันน่าจะโผล่มาตอนเราอยู่ใกล้มันน่ะเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บ ไม่เอา ผมไม่เอาแครอทอะ โดดลงมา เดินมาฟึบโอเค มันมีมดถือปืนด้วยอ่ะ แบบว่ามดซาเวจอะ savage มด savage อย่างเช่นขุดหินใส่เรานี่เบามากเลยถ้าหากเทียบกับถือปืนนะอุ้ย ขอโทษนะทุกคนไม่ได้ตั้งใจตะโกนแต่ว่า อะไรวะ ผมเบรกแตกอะ <laughs> โอ้ เอามาแครอทก็แครอท ฟึบฟึบฟึบไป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  ผมข้ามทุกอย่างแล้วผมวิ่งไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวมันถึงไหม อ๋อมันมีนี่ มันมีแพลตฟอร์มอยู่อ่ะ ต้องไปให้ถึงนั่นแหละ โอเค ปิ้ง อาซุม จะเอาชีวิตหรือเอาดอกไม้ไฟเดียนเนี้ยบุ๊บ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอ้ยเกลือ อ่ะไปต่อนะ ผมรู้ว่าผมปลดล็อกด่านบอสแล้วนะแบบยังไงผมเองก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเราสามารถแบบยังไงข้ามด่านทุกด่านได้เลยตั้งแต่ถ้าเราเล่นด่านนั้นผ่านอ่ะอู้ดอกไม้ไฟของโปรดของฉันมาอีกแล้ว มาเลยปิรันยาแพน เราลงไปไม่ได้นะโอ้มีตัวด้วงมีมด มีอะไรอีกใน Macro Zone ไม่ใช่ Micro Zone ด้วย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นไมโครถ้าหาก Micro Zone รู้เลยว่าเราอ่ะตัวเล็กลงนะโดนลำแสงย่อส่วนของ ใครไม่รู้อะโดราเอมอนเหรอไม่ให้ดิเฮ้ยเอาไฟไป อ่ะพ่นมาปึ๊บ double kill ด้วงที่ยังไม่ได้มาอยู่ในฉากนะก็โดนลูกหลงไปนะ เอ้ยโอ้โหผมอยู่ในน้ำแต่ผมยังพ่นไฟได้วะเฮ้ย ชีพชีพ มันชื่อชีพชีพอะถ้าจะไม่ผิดไอปลาในมาริโออะ ชีพชีพโอ้โหเราเจอทีเกือบชีพหายเลยนะอย่างนี้ <laughs> โอเคโว้ว โดนลงได้ไหมไม่ได้ พ่น แปลกดีนะเราพ่นไฟในน้ำได้ ปุ๊บ อู้ดาวจะไปเป็นดาวแล้วนะ1 2กดกระดิ่ง <laughs> กดกระดิ่งด้วยอย่าลืมเอ้ยเดี๋ยว ชนฟึบ โอ้ยได้ดาวเพิ่มเยี่ยม เร็วเร็วเร็วว่ายไปเร็วมาริโอเร็ว ขึ้นไป เร็ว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  โอเคดาวหมดแล้ว เอ้ย โอเค ว่ายขึ้นมา ไอ้พวกนี้คืออะไรผมไม่รู้อ่ะ อันนี้มีไว้ทำไมอ่ะ โอเคถึงแล้วนั่นแหละ อ่ะซูมอีกแล้วมา ผมลองมั่วๆนะเนี่ยเดินมาตรงเนี้ย บูม <laughs> ได้ดอกไม้ไฟอีกแล้ว ดึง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 เกือบเกลือคือมันไม่เกลือที่ว่าเราเผลอไปหยิบอะไรนะ เห็ดอะ มาต่อ คูป้ากูมบ้า พวกแกมันบ้า <laughs> โอ้ไม่เอาแครอทอะผมอยากพ่นไฟมากมากกว่าลอยตัวอยู่กลางอากาศเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอะ เหยียบ โอเคผมเลื่อนได้โอ้โหเราเลื่อนไปหาปิรันย่าแพนเลย ลงได้ไหมไม่ได้อันนี้ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ ปล่อยให้มันเลื่อนไปช้าๆเราก็พ่นไฟไปเรื่อย ลงได้ไหมตรงนี้ไม่ได้ ลง มาฟุบ เอ้ย ตรงนี้มีอะไรเฮ้ยก้าง โอ้โหมันไม่ตายด้วยว่ะเดี๋ยวมันคือก้างปลาแล้วก็อู้ตัว M ตัว M คืออะไรวะ ตัวอ๋อถุงเงิน ตัว M คือมันนี่ผมได้เงินมาตะกี้เท่าไหร่อ่ะ50เหรียญป่ะ ผมมีอยู่ตะกี้มีอยู่495แล้วก็มาเป็น545ไอ โอ้โอ โอ้โอ ไม่เอ้าอ๋อมีดอกไม้ไฟแต่อ๋อทุกคนดูดิ เอ้าเฮ้ยผมติดอยู่ในท่อ <laughs> โดดโอเคผมไม่ติดแล้วโอ้ตกใจเพราะว่าตะกี้ไม่น่าเชื่อว่ามันมีบล็อกลับอ่ะ มันมีบล็อกลับซ่อนอยู่และถ้าเราติดเราต้อง ข้ามท่อนี้ไป ไหนดิอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ my god ดาว1 2 3 go ขึ้นไป กดกระดิ่งด้วยมา วิ่ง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 ชนเลยชนชนชนอย่าเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันหนีเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแม่เต้อุ้ยเบรกก่อนลงได้ไหมทำไมมีไฟด้วย อันนี้อะไรอ่ะ มีแครอทอีกแล้วตรงนี้คืออะไรอุ้ยตรงนี้มีไฟ ระวังด้วย ฟึบกระโดดขึ้นมาฟึบ ฟึบเอ้ยเอา ใจเย็นฟึบโดด โดดไอ้ ดูมันดักเราดิ เอ้าโอ้โหผมตัวเล็กเลยเดี๋ยว เปลี่ยนใจแล้วไปเอาแครอทดีกว่า แครอทยังอยู่ไหมโอเคยังอยู่แต่ผมจะขึ้นไปเอายังไงต้องมีบล็อกลับแถวนี้ดิ มีบล็อกลับไหม ไอ้นี่อันหนึ่ง ต้องมีบล็อกลับอีกดิเดี๋ยวก่อนนะ ผมหาบล็อกลับแป๊บนึงนะทุกคน เวรกรรมผมโดนกบดักอ่ะโดนกูมบ้าดักอ่ะ เอาดิฟึบโดด ไม่ถึงโอ้โห ผมเจอบล็อกลับแล้วหนึ่งแสดงว่ามันต้องมีอีก มันต้องมีอีกดิฟึบหนึ่งสองฟึบ ไม่ถึงโอ้ช่างแม่ง เวลาจะหมดแล้วผมสังเกตอยู่เวลาข้างล่าง เอ้ย วิ่งดิ วิ่ง ไม่เวลาผมตัวเล็กไปเนี่ยแหละ เอ้ยโกอยู่นี่ กระดิ่งนั่นแหละ ปิ้ง สุ่มขอของดีหน่อยแล้วกันผมไม่แคร์หรอกว่าอะไรแต่อย่าเกลือก็พอบูม ได้เห็ดโอเคก็ ไม่ค่อยดีอะแต่ก็ไม่แย่ อย่างน้อยตัวเราก็โตพอ โอเค มาถึงด่านบอสยังถึงแล้วนะโอเคก็ เนี่ยจริงๆผมขึ้นทางลับได้อะแต่ว่า ยังไงไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นให้มันเต็มที่ไปเลยดีกว่า และดูเหมือนเราอยู่ในห้องสมุดอะเนี่ยหนังสือเต็มเลย และเพลงมาสลอนเลยอุ๊เฮ้ย ตะกี้ทุกคนเห็นอะไรปะผมเอาเห็ด One Up ออกมาแล้วมันเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างอะเหมือนเป็นแม่มดอะ มาแย่ง One Up ผมอะตะกี้ทุกคนเห็นปะแต่ผมยังเก็บทันอยู่ เนี่ยทำไมถึงฉากที่เป็นห้องสมุดมันต้องหลอนอย่างเงี้ยสังเกตจากเสียงอะได้สังเกตจากเพลงประกอบฉากได้เลยอะ นี่ค่อยๆเลื่อนมา ระวังหนาม โอ้มีหยักใยด้วยอ่ะ ปึ๊บ มีแครอทผมยังไม่สนนะเพราะว่า ผมมีดอกไม้ไฟอยู่ อันนี้อะไรเอ่ยบูม One Up อีกแล้วเนี่ยทุกคนดูดิ เอาเห็ดกูมา กดกระดิ่ง One Up กูมานั่นแหละ โอ้โห <laughs> ตายแล้วผมเสียดอกไม้ไฟไปเลย เอ้ยกระโดดขึ้นมา เอ้ย เดี๋ยวหนึ่งตะกี้อะไรนะผมจะไปเอาแครอทอะ เอามา เอ้ยเงินอีกแล้วมันนี่ เนี่ยเงินถามว่าดีไหมมันเอาไว้สุ่มอะฮะหรือว่าที่เหมือนกับที่ผมบอกพี่แอร์กับพี่นุ้งนิกอะเขาชอบพูดกันนะคือสุ่มกาชา <laughs> โอ้ยเยี่ยดอกไม้ไฟอีกแล้วเยี่ยม อันนี้ของดีมาเลย อย่าทำหายอีกนะฟึบไหนดูดิโอ้โห มีหนามเราต้องวิ่งเลยวิ่ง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 ไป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 ถุยแม่ วิ่งไป โอ้โหมีหนามทุกจุด อ่ะเข้าไปเลย โอเคถึงด่านถึงบอสแล้ว ไหนบอสเป็นตัวอะไรเนี่ยผมเห็นแต่ท่อเนี่ยตอนนี้เฮ้ยโอ้โห อะไรอ่ะ หนูเหรอ โว้ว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  อ้าวโอเคตายแล้ว <laughs> แค่นี้เลย มันเป็นหนูเหรอตัวตะกี้ เหรียญที่3นะ ปิ้ง โอเค ได้ golden coin มาแล้ว3เหรียญ โอเคนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกม Super Mario Land 2 นะผมก็ EP นี้เราเอาชนะ Macro Zone นะซึ่งแบบว่าเป็นด่านที่แบบตัวเราเล็กมากนะและดูดิ EP ต่อไปเราจะเจออะไรเนี่ยโอ้มีฟักทองด้วย น่าจะเป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนแล้วก็ต่อมามี อันนั้นรูปเราเหรอมาริโอแล้วก็มีเต่า นะเนี่ยก่อนจบคลิปผมขอสุ่มกาชาเล่นๆดีกว่า สักหนึ่งอันผมจะเสี่ยงทีเดียวแล้วกันนะ200เหรียญไปเลยมา เคซูมดู 1 2 บูม 5 up เยี่ยมโอเค ดีกว่า EP ที่แล้ว EP ที่แล้วได้แค่3 up เอง โอเค แค่นี้แหละฮะทุกคน <laughs> ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกม Super Mario Land 2 ใน EP นี้นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย